Nissan Ariya 2021 เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยในต่างประเทศนะครับ ตัวนี้เป็น SUV ไฟฟ้าล้วนของ Nissan แล้วมาพร้อมกับระบบการขับขี่อัตโนมัติเลเวลสองด้วยครับ คือตัวนี้นะมันสวยมากเลย แล้วก็ร่างกายเขานะครับจะดูบึกบึน เราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ครับราคาเปิดที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทในต่างประเทศนะครับ ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้ามาไทยเรายังไม่แน่ใจนะครับ ราคาจะอัพไปแค่ไหน แต่เรามาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่าครับ กระจังหน้าจะได้เป็นแบบ สาม ดี นะครับ ขนาดใหญ่เลย อันนี้ผมว่ามันมีความลงตัวมากๆเลยนะ สำหรับโครงสร้างรถแบบนี้กับหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะมีโลโก้ใหม่ของนิสสันนะครับ ติดอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะได้เป็นล้ออลูมิเนียมขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบ นิ้วให้เราเลือกด้วยครับ ภายในนะครับ ส่วนภายในของห้องโดยสารจะมาพร้อมกับแดชบอร์ดดูราวกับลอยอยู่บนอากาศนะ โอ้ อันนี้ก็ดูสวยงามเป็นอีกแบบนึงเลยครับ มีมาตรวัดแบบดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และจอเพื่อความบันเทิงอีกจอขนาดเดียวกันครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Nissan Ariya 2021 นะครับ ก็คือจะมีระบบการขับขี่อัตโนมัติ อย่างที่ผมบอกในตอนแรกนะครับ ก็จะมีระบบช่วยจอดผ่านรีโมทนะครับ อันนี้ก็จะผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ กล้องมองภาพรอบทิศทาง เจ็ด ตัว ระบบช่วยเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัจฉริยะ ก็เหมือนกับคล้ายๆกับระบบใหม่ๆในปัจจุบันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะ Nissan Ariya 2021 ตัวนี้นะครับ เปิดตัวมาทั้งหมด สี่ รุ่นเลยนะ โดยที่ตัวมาตรฐานของเขานะครับ จะอยู่ที่ขุมพลังกำลังของแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ทำให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สามร้อย นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้สามารถทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยภายใน เจ็ดจุดห้า วินาทีเท่านั้นเอง ถือว่าแรงมากอยู่นะ และทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกล สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อันนี้ผมชอบมากเลยนะว่า Nissan Ariya ตัวที่เขาทำมาใหม่นี่มันจะสามารถวิ่งได้ไกลมากๆเลยเนาะ ตัวนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ แล้ว ต่อไปนะครับจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ตัวนี้นะครับจะให้กำลังสูงอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สามร้อย นิวตันเมตร แรงบิดเท่ากันนะครับ สามารถทำอัตราเร่งนะ ตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ เจ็ดจุดหก วินาที ก็พอๆกับตัวเมื่อกี้นี่แหละ อัตราความเร่งสูงสุดนะครับ คือ top speed ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกล หกร้อยสิบ กิโลเมตร อืม อันนี้นี่ ถือว่าวิ่งได้ไกลแล้วครับ หกร้อยสิบ เลย นอกจากตัว Nissan Ariya ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ยังจะมีรุ่นที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวมาให้ด้วย แบตเตอรี่นะครับ จะเป็น หกสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า แรงม้า ตัวนี้แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ และรุ่นท็อปจะมีระบบขับขี่แบบ สี่ ล้อ และจะให้มอเตอร์ขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับ โอ้โห แรงบิดเยอะมากๆ ผมว่าเหยียบนี่ไปเลยนะเนี่ย ศูนย์ถึงร้อยนะครับ อยู่ใน ห้าจุดหนึ่ง วินาที อืม ว่าแล้วแรงบิดมันสูงนะครับ มันก็เลยทำให้ ศูนย์ถึงร้อย มันไวมากอยู่ ห้าจุดหนึ่ง วินาที ถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับรถไฟฟ้า และวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร อืม ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ กำหนดวางจำหน่ายนะครับ ในยุโรปและก็อเมริกาเหนือและประเทศจีนในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้วครับ ส่วนในตลาดไทยนะครับ ก็มีการคาดการณ์ว่าจะเข้ามาแน่นอนนะ แต่ก็ต้องรอไปอีกสักพักนะครับ อาจจะเป็นปีเลยก็ว่าได้ครับผมถ้าใครชอบคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ที่ผมจะให้ทุกวันแบบนี้ครับ ขอบคุณมากครับ